สวัสดีครับ
สุดหล่อ
สวัสดีครับผมนิวนะครับอัครวินนันทิพัฒน์ครับผม
มีโอกาสมาเดินกาล่า
ครับตื่นเต้นครับคำเชิญแรกที่ได้ก็เพื่อนจากปีโป้เขาชวนมาก็
อ๋อพวกเขาเล่นนี่
ใช่พระเอกเลย
แฟนๆเยอะเนอะวันนี้เนาะ
ใช่ครับเยอะมาก
แล้วมาดูผู้เช่าไม่หนีนะ เราเข้าโรงหนังไม่หนีจะไปดูด้วย
อาจจะกลับก่อน
<laughs> จะหนีสิไปดูหนังผีก่อนปกติกลัวไหมดูหนังผี
<laughs> ได้ครับ ยอมรับเลยว่ากลัว
เออ
เป็นคนขี้ตกใจ
เหรอ
jump scare เยอะนี่ไม่ได้ละ
อ๋อก็ไม่ปกติไม่ค่อยได้เข้าไปดูหนังผีอะสิ
ไม่ได้ละ ไม่ดูครับส่วนใหญ่ไม่ดูแหละลงไม่ดูแต่ถ้าแบบที่บ้านได้อยู่
แต่วันนี้ เพื่อเพื่อนเราจะเข้าไปดู
เพื่อนเราจะสู้
เราจะห่างตาดู
อย่างเงี้ย <laughs> พยายามครับ
แล้วถ้าไม่ดูหนังผีจะดูอะไรฮะปกติ
ส่วนใหญ่ชอบดูหนังแอคชั่น
เออ
แบบ Transformer Fast เงี้ยชอบครับ
อ๋อ
ชอบมากอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
อืม
ผมดูตัวอย่างก็รู้สึกว่ามันน่าติดตามมี story หลายอย่างน่ารับชมครับ
เนาะแล้วเพื่อนเราก็น่าจะทุ่มสุดตัว
ตัวมีน้องด้วยบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะทุกคนเก่งๆกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
แล้วเราจะได้เห็นอะไรจากน้องนิวไหมฮะ
ช่วงนี้ก็เรียนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้ามีละครอะไรยังไงเนี่ยก็จะบอกออกมาอีกทีนึง
อ่า ความเก่งมันไม่พอนะต้องเรียนเพิ่ม
ใช่ เรายังไม่พอ
เก่งขนาดนี้ต้องเอาอีก
เราต้องเอาอีก
เดี๋ยวตามดูนะฮะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ